โรคหลอดเลือดในสมอง โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกคือ ภาวะสมองขาดเลือดที่เกิดจากหลอดเลือดสมองตีบ อุดตัน หรือมีเลือดออกในสมอง หรืออาการเส้นเลือดในสมองตีบ ทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้ ทำให้เซลล์สมองขาดออกซิเจน ส่งผลให้สมองตาย ผู้ป่วยจำเป็นต้องพบแพทย์ทันที การรักษาอย่างรีบด่วนเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะช่วยลดความรุนแรงจากภาวะสมองตาย และรวมถึงลดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ และยังป้องกันความพิการและทุพพลภาพที่จะเกิดขึ้น สาเหตุการเกิดโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรก สาเหตุหลักของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองมีสองประเภท สาเหตุแรกคือ หลอดเลือดเกิดตีบหรืออุดตัน และหลอดเลือดสมองแตก ในผู้ป่วยบางรายจะมีอาการของภาวะสมองขาดเลือดชั่วขณะ หนึ่ง ภาวะหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตัน พบได้บ่อยถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโรคหลอดเลือดสมอง สาเหตุที่สำคัญได้แก่ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง การสูบบุหรี่ สอง ภาวะหลอดเลือดสมองแตก พบได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโรคหลอดเลือดสมอง ปัจจัยดังต่อไปนี้อาจเพิ่มความเสี่ยงในเกิดภาวะหลอดเลือดสมองแตก ภาวะความดันโลหิตสูงที่ไม่สามารถควบคุมได้ การได้รับการรักษาด้วยยาต้านการแข็งตัวของเลือดที่มากเกินความจำเป็น โรคหลอดเลือดสมองโป่งพอง การบาดเจ็บ อุบัติเหตุ มีโปรตีนสะสมผิดปกติในผนังหลอดเลือด ภาวะสมองขาดเลือดชั่วขณะคือ อาการโรคหลอดเลือดสมอง แต่อาการเป็นไม่นาน ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วอาการดีขึ้นได้เอง สาเหตุของ ที ไอ เอ เกิดจากสมองมีเลือดไปเลี้ยงไม่พอเป็นระยะเวลาชั่วคราว ส่วนใหญ่จะมีอาการ ห้าถึงสิบห้า นาที แล้วอาการดีขึ้นเอง อย่างไรก็ตาม ผู้ป่วยควรทำการพบแพทย์ทันทีเพื่อทำการตรวจแยกระหว่างโรคหลอดเลือดสมอง และภาวะสมองขาดเลือดชั่วขณะ ปัจจัยเสี่ยงที่จะเพิ่มโอกาสการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง ปัจจัยเสี่ยงที่เกี่ยวเนื่องกับพฤติกรรมการใช้ชีวิต โรคอ้วน ทานอาหารที่มีไขมันมาก รสเค็ม สูบบุหรี่หรือได้รับควันบุหรี่ต่อเนื่อง ดื่มสุราในปริมาณมาก ใช้สารเสพติด โรคประจำตัวและความผิดปกติของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง ภาวะความดันโลหิตสูง ไขมันคอเลสเตอรอลสูง เบาหวาน ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ โรคหัวใจ เช่น ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ภาวะหัวใจล้มเหลว โรคลิ้นหัวใจติดเชื้อ โรคหลอดเลือดแดงที่คอตีบ ภาวะเลือดแดงหรือเกล็ดเลือดผิดปกติ ภาวะการแข็งตัวของเลือดผิดปกติ โรคหลอดเลือดผิดปกติแต่กำเนิด มีการเซาะตัวของผนังหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง ปัจจัยอื่นๆที่อาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง หนึ่ง อายุ ผู้สูงวัยอายุ ห้าสิบห้า ปี หรือมากกว่า มีโอกาสเสี่ยงสูงกว่าในการเกิดโรคมากกว่าคนหนุ่มสาว สอง เชื้อชาติ กลุ่มคนชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันมีความเสี่ยงสูงกว่าในการเป็นโรคหลอดเลือดสมองมากกว่าเชื้อชาติอื่นๆ สาม เพศ เพศชายมีความเสี่ยงสูงมากกว่าเพศหญิงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง แต่เพศหญิงมักจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองเมื่ออายุมากขึ้น และพบว่ามีอัตราการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองกับเพศหญิงมากกว่าเพศชาย สี่ คนในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ห้า การใช้ฮอร์โมน การใช้ยาคุมกำเนิด หรือการใช้ฮอร์โมนบำบัด ที่มีส่วนประกอบของฮอร์โมนเอสโตรเจน จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง การดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำ หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์จำพวกผักผลไม้ให้มากขึ้น และเน้นอาหารจำพวกเนื้อปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง เนื่องจากโอเมก้าสามในปลาช่วยลดการอักเสบซ่อนเร้น และมีไขมันที่ดีต่อสุขภาพ สอง ลดการบริโภคอาหารไขมันสูง เช่น เนื้อสัตว์ติดมัน ไขมันอิ่มตัว และไขมันทรานส์ สาม ลดการรับประทานอาหารที่มีรสเค็มหรือมีโซเดียมสูง สี่ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเบาหวาน ซึ่งต้องดูแลทั้งด้านการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย รวมทั้งการใช้ยารักษาอย่างเหมาะสม ห้า ลดหรือจำกัดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์ไม่ให้เกิน หนึ่งถึงสอง ดื่ม มาตรฐานต่อวัน และเลิกสูบบุหรี่อย่างเด็ดขาด หก ดูแลสุขภาพอนามัย และฟื้นฟูร่างกาย โดยการทำกายภาพบำบัด ทั้งนี้หากการไปโรงพยาบาลเป็นเรื่องยุ่งยาก และมีค่าใช้จ่ายสูง อาจปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับวิธีการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ด้วยเทคโนโลยีสื่อสาร หรือสโตรก เทเลแคร์ เจ็ด การดูแลสุขภาพด้วยการแพทย์ทางเลือก โดยอาศัยธรรมชาติบำบัด โดยเฉพาะในด้านสมุนไพรของไทย ที่ได้สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ คิดค้นเป็นตำรับสมุนไพร ผสานกับเทคโนโลยีในปัจจุบัน สกัดสมุนไพรตามตำรับโบราณ เพื่อดูแลสุขภาพของผู้ที่มีปัญหาหลอดเลือดในสมอง การรักษาโรคหลอดเลือดสมองที่ดีที่สุดคือการป้องกันไม่ให้เกิดโรค ซึ่งการป้องกันไม่ให้เกิดโรคคือการลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ลงให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในกรณีผู้ป่วยที่เคยเป็นโรคหลอดเลือดสมอง การดูแลไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำ รวมถึงฟื้นฟูภาวะอัมพฤกษ์อัมพาต ถือเป็นสิ่งสำคัญ